สวัสดีเจ้านะเจ้าวันนี้กับปากันแล้วกับช่องไปฮั่น เจอนี่ วันนี้เรามาตังอ้อมเมืองเนาะเราจะปามากินขนมเส้น ชื่อร้านว่าน้ำเงี้ยวอ้อมเมือง
เออ
ซึ่งจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ราคาแบบย่อมเยาราคา69 บาท เดี๋ยวเราไปดูตังในว่าหน้าตาอาหารจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้ผมจะมาคนเดียวนะ
อ่า
มาสองคนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มากับโนโน่ ครับผมคนเดิม
สวัสดี
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราปาไปดูข้างใน
มา เดี๋ยวไปดูตรงในร้านกันนะครับ มาถึงก็ต้องอย่างก่อน
มาเอาอันนี้ก่อนแต่กี้เราเอาไปแล้วแต่กี้เราจ่ายตังค์ไปแล้ว
เออจ่ายตังค์ไปแล้ว
แต่มาเอาจาน
มาเอานี้โนกรรม
จานคนละอัน ก็จะมีจาน
แล้วคนละกี่บาท
มีช้อน69 บาทที่บอกเมื่อกี้แต่เราจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
เออแม่นบอกไปแล้ว แม่น บา
อันนี้น้ำฟรีด้วย
รวมน้ำแล้ว
รวมน้ำเรียบร้อย
ได้ ไป
อันนี้เราได้จานได้ถ้วยมาแล้วเราก็จะเริ่มมาตักขนมเส้นกัน ซึ่งขนมเส้นมันก็จะมีนี่เป็นขนมเส้นเป็นจับๆเป็นนี้เลย
อ่า
น่ากินมาก คือน่าจะเป็นแบบเส้นมันอาจจะสดใหม่ทุกวันเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องเคียง หลายอย่างมะนาว พริกขั่ว แต่นี่เหมือนเป็นยากคนเดียวอะหอมเจียวอะ ยังกรอบยังหอม
อ่า
นี่พริกขั่ว หอมหอม น้ำเงี้ยวมันต้องเหมาะกับพริกขั่วแล้วก็ผักชีเนาะแล้วก็ผักสด
เอาชี อ่า
ก็มีอันนี้เป็นถั่วงอก
แล้วโซนเป็นถั่วงอก
แมน
โอเค
เนาะถ้าใครมักส้มๆหน่อยก็ใส่มะนาว เนาะ
แม่
แต่นี่นะเขาจะใส่ ขนมเส้นก่อน
นะบูมเอาไปเลยหนึ่งจับ
หนึ่งจับเบาๆมา
เออเน้นเน้น
เน้นๆมาหนึ่งจับ โอเค
อ่า
แล้วก็ตามด้วย ตามด้วย หอมเจียว
กระเทียมเจียว
หอมเจียว หอมหอม
อันนี้กระเทียมเจียว
หอมเจียว มะพร้าวหอมเจียว อันนี้หอมป้อม
เออ
หอมป้อมหรือว่าผักชีนะ
ผักชี เอาพริกไปตัวเพราะตัวกี่เพชร
พริกนี่เอาพริกไปตัวหนึ่งอันขอหนึ่งอันก่อน
เออโอ้เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ป่ะ
เป็นแบบ ใหญ่มาก จริงๆน้ำวันนี้มันมีแบบสองน้ำเลยนะ น้ำแรกจะเป็นน้ำ
อันนี้เขียวหวานเขียวหวานไก่
เขียวหวานเนาะ นี่เขียวหวานไก่นัวๆ ไก่เน้นๆดูไก่เน้นๆเยอะมาก
แล้ว อ่า
แต่วันนี้ที่เรามานี่เราอยากกินน้ำเงี้ยว คือว่าน้ำเงี้ยวอ้อมเมืองนี่เราดูน้ำเงี้ยวน่ากินไหม
แม่น
โอ้
โอ้
กระดูกเน้นๆเลย
ใหม่ๆเลยนะ
ทำใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่
มันอุ่นตลอดเวลาเพราะเพิ่นใส่ถ่านเลย
แม่ ตักกันเนาะ
นี่ นี่
ตักเลย
มันอุ่นตลอดเวลา
อันนี้เราจะเน้น เน้นกระดูก
อือหือ ฮ้อนก่อน
นี่ฮ้อนมากนี่เอาน้ำ นี่
อ่า
โอ้โหกระดูกเน้นๆ ขอน้ำเยอะๆหน่อยกับขนมเส้นกับอย่างก็กับมะเขือส้มนี่
อืมอือหือ
เน้นๆนี่ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีน้ำยาด้วยนะ น้ำยาป่า
อ่ามีน้ำยาป่า
ให้ดูก่อน น้ำยาป่านี่น่ากินแต่หัวป่าอย่างนะน่ากินเนาะ
เออ เออน่ากิน
น่ากินฮ้อนๆ
เดี๋ยวก็มาลอง
เดี๋ยวก็มาลองเดี๋ยวแล้วตอนนี้กินน้ำเงี้ยวไปก่อน
ระวัง
มา
ไป
แต่จริงๆอ่ะเราจะต้องตักน้ำก่อนนะแล้วค่อยใส่หอมป้อมกับหอมเจียว
ใส่หอมเจียม สูตรใหม่
สูตรใหม่มาเลย
สูตรใหม่ใส่เลยเอาขนมเส้นไปนึ่งจับ
เออ เออ
แล้วกันไปน้ำเงี้ยวเหมือนกัน
โอเคน้ำเงี้ยวเหมือนกัน
พ่อเย็นของน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวโคครัวนะนัวๆเลยจ้า
โอ้โห บุมดู ตัก
กระดูกโลนๆเออ
เจอทุกอย่าง
ยังเยอะ
เยอะ
คือควรเอาจุนๆยังหอนเลย ตักมา <laughs> อันนี้ตักมาแบบว่า
ปากเดียวเสร็จ
ปากเดียวเสร็จขึ้นมาจีนนัวๆเลยอะกระดูกยังเยอะอ๋อ
อ๋อ
เรียบร้อยละ อันนี้ตัวได้ไข่เลยอ่ะ ใจมะเขือส้ม
เทพ
<laughs> นึกว่าได้ไข่ตัว
หัวใจ
นี่หอมเจียว โอ้โหหอมเจียวยังน่ากินอ่ะ
อันนี้ชอบต้องใส่นักหน่อย
ผักป้อม
โอ้
มาโอ้อันนี้น่ากินจริงนี่
ดู โอ้ภาพลักษณ์ดูดี
นัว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 ไป
ไป หน่อยเหยียบหน่อย
นี่เขาได้มาละนัวนัว
เหยียบ
เขาได้มาละ ขนมเส้นนัวนัว
อันนั้นของบูม
อันนี้จริงๆเหมือนว่าจะไม่ได้ใส่ผักนะแต่จริงๆมันมีหอมป้อมกับผักชีข้างใน มีสองรูปรัก
หอมป้อมกับบัญชี
เอ้ยหอมป้อมกับหอมเจียวโอพีช น่ากินมาก คือนี่ตักปากเดียวคือจิ้นมาเต็ม
เออ เต็มแต๊ดอะ
ปากเดียวบ่ได้อ๋อ
ของโง่เนี่ย
เออ
โบะเดียวเต็มหมด
โบเดียวเต็มถ้วยอ้อดู
ตึงเลือดตึงจีน
โอ้โห น่ากินมาก
มาอยากกินแล้ว
ได้มาละน่ากินยังอ่ะ
เออ
ให้ต่อกินก่อน
นะเมื่อเปิดกี่ก่อนเมื่อ มา นี่เดี๋ยวเปิดประเด็นกันก่อนด้วยน้ำมันก่อนเนาะ
น้ำก่อนนะ
กินกับน้ำมันก่อน นี่ อืม โอ้
เป็นไร น้ำเงี้ยวที่จริงใจอ่ะ
มันเป็นน้ำเงี้ยวสไตล์แบบ เมืองเมืองเนาะ มันจะเผ็ดๆแล้วมันจะมีกลิ่นอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งอ่ะหมูว่ากะปิหรือว่าถั่วเน่า
อร่อย
อืมโดยรวมอ่ะ ดีมากเลยเนี่ย โอ้เป็นน้ำเงี้ยวที่ขยับ
อ่ะ
อ่ะ ต่อไปเป็นเส้นเนาะ
ใช่เป็นเส้นเลย
เลือด
อ่ะ
เส้นเลือดแล้วก็
เอามาดูครับ
ผักชี แล้วก็กระเทียมอ่ะ
อ่ะ
จีนมากินด้วยนะ
อ่ะมันต้องกินจิตตะอ่ะไป
นี่จานที่สอง
อืม
อืม สุด อ๋อ ดีขนาด รสชาติคือแบบเนี่ยไข่ตี้ขนมจีนที่ขยะ
อืม
เมือง เดี๋ยวตัดเส้นก่อน รอบนี้ใส่จีนด้วยนะ
เออใส่จิ้นเลย
ใส่จีนแล้วก็ใส่เลือดนะกับหอมเจียว
เอามา
นะ ไป
ไปกินไป จะได้
ดี
ดีมาก
มาดูกระดูก มันไม่ใช่กระดูกเปล่าๆนะมีจิ้นด้วยนะ
กระดูก มีจีนอ่ะ อ
กระดูกมีจิ้นืนะครับเอ้ย
ม
ติด กระดูกมีจิ้นโอ้โห สุดยอดมาเดี๋ยวจิ้มให้ดูกำ
แล้วมันไดเพื่อจะได้ถึงแซมเปิลเนี่ย
เดี๋ยวก่อน <laughs> ใจเย็นๆต่อ
อยาก
ถ่ายไป
กินแล้วเนี่ย
อันนี้เลือดล้วนๆ
อืม
สุดยอด ถ้าอยากแต่ เหมาะ
มา อันนี้ ขออนุญาต คลุกเลยแล้วกันเนาะ อืม
เดี๋ยว
อืมอย่าง เดียวคือ
เอาเมีย
ขออนุญาตจิ้มน้ำก่อน
อ้าว
ใช่ จิ้ม
ไหน
กินพร้อมกับหมูสับ
ไป
น้ำแมวนี่ติดใจมาก
ก็บอกแล้วมัน
อืมอร่อย
แล้วมันอุ่นๆนะเนาะแล้วอากาศมันเย็นนะเนาะช่วงนี้กินอุ่นๆแบบดีมากเลย
แม่น แนะนำเพื่อน ใส่หอมเจียวเด้อเป็นเงี้ยวคนเดียวหอมเจียวเด็ดแต่นี่
โอ้ แมน
นี่ อืม
อืม แล้ว
อร่อยอ่ะ
ลำ
ตะกี้พริกขั่ว ลืมไปอ่ะเราใส่ทีหลัง
ตัวเอาไปใส่ในนะ
มันเลยโยมนิดนึงอ่ะที่จริงมันกรอบนะ
เออ
เป็นหยัง
โอ้โหระวังนะเผ็ดนะ
ใช้วิธีนี้ก็ได้
ครบเลย
อืม อืม
เผ็ดก่อน
ไม่เป็นหรอ
บะเผ็ด
ไม่เป็นเลย
บะเผ็ดเลยพริกที่ไหนบะเผ็ด
ไม่เป็น
<laughs> โอ้โหไปเรื่อยละพริกมันก็ต้องมีเผ็ดเล็กน้อย
ดู อันนี้กระดูก
เออโอ้ยอุ้ย
แล้วแบบเอาที่เอามาแต่จิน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 
เฮ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย ก็
อันนี้เราจะให้จิม
อันนี้
จิมจินจริงๆมันเป็นกระดูกนะแต่เราตัดมาแล้วก็จิ้น
อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า
เนาะ
อันนี้เป็นจีนล้วนๆ
จิ้นล้วนๆ
ดูขอดูกัน โอ้โห อันนี้คือเปิดมาก่อน
ปัจจัย จะกินกะ
หักเหลี่ยมกูสัก
กินกะ
เอาเลยตะกี้เลยอู้เลย เอาเลย
เรามีแค่อันเดียว
มีเปลือะเยอะแยะอืม พอแล้วบอ ตามเปิดรีวิวได้แล้วครับบัว
ก็เรารีวิวไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อร่อย
สุดตรงตะกี้นี่สุดแน่นอนเพราะว่า งึดงึดเลยอะ
น้ำหน่อย อืม อืม เพิ่งว่าจือน้ำเงี้ยวแล้วแต่ละ อร่อย
เนาะ โดนเนาะ
ไปเดี๋ยวเรามากินกันเลยเจ้ามาเลย
มากินอย่างกินขนมเส้นน้ำเงี้ยว
กินขนมเส้นน้ำเงี้ยวเจ้า
เออวันนี้งามเลย
เอา
อ่ะ
ไปมาเลยจ้า
ลุยลุยเลย
ลุยเลยมา
หลังจากตะกี้ ได้ทำการรีวิวไปแล้ว
ใช่รีวิวไปแล้ว
ทำเอ้ยทำการ interview
มาต่อไปได้เวลากิน
มา
ถ้าเปิด10 โมงลูกค้าก็มาเลยอ่ะ
อืมเนี่ย
เขามาคนแรกเขายังจ่ายตังค์เซ็ตมารันเซ็ตจะคนก็มาเรื่อยๆเนาะ
งานเรื่อยๆตอนนี้ก็เป็น มีห้าสี่ห้าโต๊ะแล้วเนาะ
ขนาดแบบเจ้าอยู่นะ10 โมงอ่ะ
เก้านะ
คือราคาเปิ้ลแบบย่อมเยาอะเนาะ แบบมันเตอร์สมัยนี้แบบมันก็ กินข้าวมื้อหนึ่งก็50เนาะ มาเดี๋ยวเนี่ยคือนี่คือ69 บาทคือมันเป็นแบบบุฟเฟ่ต์อะ
อืม
น้ำดื่มประกอบฟรี น้ำดื่มฟรีเลยแหละ
อืม
ถูกไหม ครบจบที่69 บาท ก็ท้องว่านก่อนภาษาเมืองว่าว่านก่อน
เงี่ยง
เงี่ยง
เงี่ยงถ้วย
เงี่ยงเงี่ยงถ้วย ภาษากลางเหรอตะแคง
ตะแคง
ตะแคง เอียงเงี่ยง
หมดลึง ถ้วยแรกหมดลึง
พร้อมจะไปเอาถ้วยที่สองแล้ว
อ่ะ
เริ่มต้นได้ถ้วยที่สอง
ตอนนี้ก็มาถึงถ้วยที่สองแล้วนะ
แต่ถ้วยที่สองนี่จะ
เป็น
เป็นแบบมินิมอลนิดหนึ่ง เล็กๆกระจุมกระจิ๋ม
เพราะว่า
เพราะว่าอิ่มจากถ้วยแรกมาก
แม่น
และยังถ้วยแรกได้เยอะมาก นี่ เขียวหวานเขียวหวานไก่
เขียวหวานไก่
ไก่เน้นๆเลยจริง
เหมือนกัน นี่ อืม เพราะเราเขียวหวานไก่ไก่เน้น
จะลองชิมดูเหรอ
ๆมะเขือตินเดียว
<laughs> ของเปิ้ลมีบะเขือเปิ้ลไม่ได้มีบะเขือสักตินเลย มันตักไม่โดนนะมันมีก็จีนนะ
แม่น
ยังไง แกงเขียวหวาน อันนี้ถ้าใครอยากได้น้ำพริกน้ำปลาเนาะ
เนี่ยดู ไก่เน้น
ไม่ได้ ใช่เป็นไง
ๆโอเค แกงเขียวหวาน มัน
จะเปิด จะเปิดละ มา
ดูมัน
อืม อืม
อืม
จริงๆถ้ามีน้ำพริกน้ำปลาหน่อยเนี่ย ได้เนาะ แล้วบางคนอาจไปถึงกับพริกแห้งก่อนแล้วเนาะ พริกแห้งคั่ว
แต่เลือด เลือดเลือดอร่อยเนอะ แต่กินต้องกินเลือดแล้วอร่อย อืม
อืม
อร่อย
อืม
โอ้
ทำเองกับมือ
ลอดช่องกับเฉาก๊วย
ใช่
น้ำแข็งมันมีเครื่องบดเลย
แม่นเอาไปบดคนเดียวอันนี้ทำเองกับมือ
อ๋อ
เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็บดบด บดบดยั่วยั่วบดบดอย่างนี้
อ๋อ
บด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 แล้วก็ได้เป็นน้ำแข็งแบบนี้เลย
น่ากินว่ะตัว
นี่เอาซ้ำก่อน อันนี้เขาเรียกว่าช่ำ
นะ
ซ้ำ ซ้ำหรือว่าช่ำฉองไม่ใช่คนละอันกันนี่โกนให้ดู มา มา มาอ่ะ มามามานี่
อ่า
นี่มันจะมีทั้งเฉาก๊วยแล้วก็ลอดช่อง
โอ้โหน่ากิน
มา น่ากิน
กินเลย เออกินเลย
ต้องกินแล้วก็กินกันอ่ะ
โอ้โหที่ป้อนให้เพื่อนอันใหญ่มากเลย ก็ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ อืม โอ้หอม
กล้าขายมา
ป้อนออกมาน้อยเดียวมาสวยงาม
อ๋อสวยงามเหมือนเปิ้ล
กินไหม
ไม่เป็นไรกินแล้วนะเมื่อกี้ เอาแต่ เฉาก๊วยเออชอบเฉาก๊วย อือหือ จริงมันต้องเอาหวานมากก็ได้
เราไม่ว่าจะใส่น้ำแข็งนักตรงนี้ไง
เอาหวานเกิน
ตัดออก ก็ตอนนี้ก็ได้กินกันครบทั้งเกือบทุกเมนูแล้วตัวเนาะ ค้างกับน้ำยาป่า
อ่า
เพราะว่าบ่ไหวละอิ่ม
ก็ต่อ กินหนักเกิน เพราะว่าถ้วยแรกเราเอามาจัดหนักจัดเต็ม
เพราะว่าแค่อยากจัดไง
ใครอยากจัดเอาน้ำเงี้ยวมาจัดหนักจัดเต็ม เนาะ
แล้วก็คือว่าถ้าใคร
ก็คือ
ชอบน้ำเงี้ยวรสชาติประมาณเนี้ย
ผมจะได้หูเขาต้องบอกว่ารสชาติแบบ เป็นน้ำเงี้ยวแบบเมืองบ้านเฮา เนาะแหมรสชาติหนึ่ง อยากใครอยากลองมาจิ้มว่ารสชาติมันเป็นอย่างไร ก็ตามมาได้ที่น้ำเงี้ยวอ้อมเมือง ตังมาอย่างไรบอกเปิ้ลก่อน
ถนนเส้นมหิดล
มหิดล
มาถ้ามาจาก สี่แยกหนองหอยจะไปสันกำแพง
แม่น
จะไปบิ๊กซีดอนจันจะไปสันกำแพงนี่ <coughs> ร้านมันอยู่ซ้ายมือเลย
แม่น
เลยตังเข้าโรงเรียนกาวิละ
มงฟอร์ด
กาวิละมีนี่
มงฟอร์ดก็มีด้วยกัน
เออ บอกแหละ
ไม่เอา
<laughs> กาวิละมันมีนี่มันมีข้างกันเนี่ย
อ้าวก็มาเดี๋ยวตรงนี้ทางเข้ามงฟอร์ดก่อนไม่ใจ
อันนี้ตังเข้าโรงเรียนกาวิละ
เหรอ
ตังเข้ามงฟอร์ดมีที่พื้นสะพาน
อ๋อโอเค
อ่ะ
เออ
เรียบร้อย
มันตึงว่าเมียอย่างที่มาเหมือนกันแล้ว
มันมาใจหูแล้วมันก็บอกว่าจะฮือบอก <laughs> ถึงเวลามันก็บอกไปเรื่อย
บอกไปเรื่องอย่างมันก็ถูกเหรอ
เอาอีดีกว่าง่ายๆเลย ปักใน Google Map มาเลยครับน้ำเงี้ยวอ้อมเมืองจบ
เออ เอาให้มันจบ
มันถึงแน่นอน
มันต้องมาผิดกันอย่างนี้
เออ
อ่ะขอจบก่อนเป็นริ้วหู
ผมว่า โอ๊ยโอ๊ย อันก็ขอจบ การนำเสนอคลิป
เพียงตะอีเจ้ายินดีเจ้า
โอ้ยตัวเจ็บ เดี๋ยว
บาย
รอบหน้าเขาจะพาไปที่ไหนนะครับก็ค่อยมารอดูกันแต่ว่า รอบหน้านี่จะเอาอาหารสไตล์ไหนดี เอาแบบ
มาหัว เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเฮ้อ FC
จะเอาแบบกับข้าวเมืองหรือว่าจะเอาอาหาร เยอรมันหรือว่าอาหารเมียนมา หรือว่าอิตาลี
หรือว่าจะเฮ้อปัญญากับข้าวกิน
เออ ไข่เฮาอ่ะ
เพิ่นไงเพื่อจะทำกับข้าวให้กิน
โอ้ ไข่ต้มมากะ